สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูได้นำลายเดิม แต่มาแปลงแบบเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ
เรามาดูลักษณะของตัวเสื้อนะคะ ตัวเสื้อเราก็จะทำเป็นสองชิ้นเหมือนกันนะคะ ครูวาดรูปให้ดูง่ายๆเนาะ มันจะเป็นอย่างนี้ นะคะ ความยาว ความยาวของสองชิ้นนี้ อันนี้จะยาวจากแขนนะคะ เราอยากได้แขนยาวเท่าไหร่ เราก็วัดแขนอีกข้างหนึ่ง มาอีกข้างหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้เป็นเสื้อแบบง่ายๆเลย เราวัดข้างหนึ่งมาอีกข้างหนึ่ง เราจะถักตรงนี้ออกมา เป็นสองชิ้น เมื่อเราถักสองชิ้นแล้วเราก็จะมาทำคอ นะคะ เราก็จะมาทำคอโดยวิธีการเชื่อมลาย อันนี้ครูไม่ได้ใช้ลายเดิมนะคะ ครูใช้ลายใหม่ในการเชื่อม หลังจากที่เราเชื่อมตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาต่อตรงนี้ คราวนี้เรามาดูของจริง อันนี้ความยาวที่เราทำเป็นสองผืนนี้เรารู้แล้วนะว่าความยาวอยู่ในระดับไหนนะคะ หลังจากที่เราถักได้สองผืนนี้แล้วอ่ะเราถักได้สองผืนนี้แล้ว เราก็จะมาเชื่อมสองด้านเนี้ยติดกัน โดยอีกหนึ่งลาย ก่อนที่เราจะเชื่อมนะคะ เราต้องหาก่อนว่าคอเราเอ่อความกว้างของคอเท่าไหร่ แล้วเราก็เอาเข็มกลัดกัดไว้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนแขน อ่าครูก็ใช้อีกหนึ่งลายในการเชื่อมต่อสองชิ้นเข้าด้วยกัน เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าตอนแรกมันเป็นอย่างนี้นะ ตอนแรกมันจะเป็นสองชิ้นแยกอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจะเชื่อมให้มันเป็นช่วงคอขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วเราก็เชื่อมสองชิ้นนี้เข้าด้วยกันโดยอีกหนึ่งลาย ครูใช้ลายนี้ในการเชื่อม อันนี้เป็นการแปลงแบบนะคะ เราสามารถที่จะแปลงแบบไปได้ตามชอบเลยนะ อ่ะ ครูก็จะเชื่อมเห็นไหมพอเชื่อมเสร็จปุ๊บมันก็จะติดกัน มันก็จะเป็นลักษณะของ ของคอเห็นไหมเราจะได้คอขึ้นมานิดนึงอีกนิดนึงนะคะ เพราะครูต้องการคอปาด อ่ะ ถามว่าอันนี้เราอยู่ในช่วงไหน อันนี้เราก็อยู่ในช่วงนี้ไง นะคะ อันนี้เราก็อยู่ในช่วงนี้ คราวนี้ครูจะมาแนะนำวิธีการถักลายตัวนี้ นะคะ ก่อนอื่นเราหาเข็มกลัดนะคะ มาทำจุดที่เอ่อเป็นช่วงแขนก่อนนะคะ เราจะเริ่มเชื่อมโดยลายใหม่ อันนี้เป็นปลายแขนนะ ถ้าใครกลัวหลุดก็มัดได้เลย หลังจากมัดแล้ว ต้นแบบนะคะ ต้นแบบที่ครูทำตรงนี้ ลายนี้ จะขึ้นต้นด้วย โซ่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอสองคอคือพันสองครั้งนะคะ ลงจุดเดิม ดึงออกทีละสอง หลังจากนั้นโซ่สอง พอสองคอ เรามาลงจุดที่ จุดตรงนี้ เห็นไหม โซ่สอง พอสองคอ อ่ะ หลังจากนั้นก็โซ่สอง พอสองคอ ย้ายไป เราจะลงจุดที่มันเป็นไอ้ โซ่สามตรงเนี้ย ที่มันเป็นตุ๊กตาตรงเนี้ย ที่เป็นมงกุฎตรงเนี้ยนะคะ เราจะลง พอสองคอสองครั้งขั้นด้วย โซ่สอง ก่อนที่เราจะไป ช่องถัดไปเราก็โซ่สองก่อน อ่า เดี๋ยวครูทำให้ดูก่อนนะคะ ลายมันไม่ยาก อ่ะ นะคะ ลักษณะของลายจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม อันนี้พอสองคอนะคะ โซ่ที่ครูใช้นี้จะเป็นโซ่สองหมด เพื่อที่ไม่ให้งง อ่า พอเราทำเสร็จแล้วลักษณะของลายจะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ ลักษณะของลายก็จะได้แบบนี้ เราก็จะถักให้มาได้ความยาวนะคะ ให้ความยาวเป็นที่ต้องการ ว่าเราอยากจะได้คอเนี่ยตื้นหรือลึกแค่ไหนนะคะ เราใช้ลายนี้เป็นตัวกำหนด นะคะ เราก็ถักขึ้นมา อันนี้ตามชอบเลยนะ เวลาครูสอนครูจะสอนอย่างนะคะ ว่าครูจะไม่ชอบระบุว่าครูถักที่รอบอกรอบคอรอบแขนเท่าไหร่ ครูจะแนะนำวิธีการถักเบื้องต้นแล้วให้คุณ วัดจากตัวคุณเอง หรือว่าคุณอยากจะถักชิ้นงานให้ได้รอบคอรอบแขนเท่าไหร่ อันนี้ให้คำนวณเองนะคะ เพราะคำนวณตอนแรกๆมันก็จะยากหน่อย แต่พอเราทำทำไปเราก็จะเริ่มชิน คราวนี้เราก็จะดูแค่ลักษณะงานเบื้องต้นแล้วเราก็สามารถจะคำนวณเป็นไซส์อื่นๆได้นะคะ อ่าถักมานะคะถักมาให้ได้ความยาวตรงนี้เป็นที่ต้องการแล้วเดี๋ยวครูจะสอนวิธีการเชื่อมอีกด้านหนึ่ง หลังจากที่เราถักขึ้นมานะคะได้ความกว้าง เป็นที่ต้องการแล้วเราจะเชื่อมสองชิ้นนี้เข้าด้วยกัน อ่ะเราจะเชื่อมสองชิ้นนี้เข้าด้วยกัน เวลาเราเพิ่มนี้เราเพิ่มด้านเดียวนะคะ เราเพิ่มด้านเดียวแล้วเราก็จะมาเชื่อมสองชิ้นนี้เข้าด้วยกัน อ่ะอย่าลืมว่าเราทำจุดเชื่อมไว้แล้ว เราก็จะจบด้วยลายตัวนี้ หลังจากนั้นนะคะ พอสองข้อ อ่ะ จุดที่เราเชื่อมเราจะเชื่อมตรงนี้ เราก็ถักพอสองคอปกตินะคะ อ่าแต่ขามันจะมาอยู่ข้างนี้ พลิกกลับมา อ่ะเราจะได้ถนัดถนัดนะคะหลังจากนั้นโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งให้เราลงตรงนี้ ตรงกลางคู่แรกเนี่ย โซ่หนึ่ง หันกลับมา พอสองคอ ลงไปอีกหนึ่งขา โซ่หนึ่งก่อนนะแล้วก็พอสองคอลงอีกหนึ่งขา เราก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นโซ่สอง พอสองคอลงช่องถัดไป ตามด้วยโซ่หนึ่ง มาตรงนี้ ให้เราลงระหว่างหลักเนี่ย โซ่หนึ่ง พอสองคอมาลงที่เดิม ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ก่อนที่จะไปโซ่สองก่อน พอสองคอ มาลงขาไว้ก่อนหนึ่งขา หลังจากลงหนึ่งขาตามด้วยโซ่หนึ่ง กลับมาอีกด้านหนึ่ง ลงระหว่างหลัก ทำ X ลงระหว่างหลัก นะคะหลังจากนั้นโซ่หนึ่ง พอสองคอ มาลงอีกหนึ่งหลัก นะคะก่อนจะไปช่องถัดไปให้เราโซ่สองก่อน แล้วจึงมาลง หนึ่งหลักรอไว้ก่อน โซ่หนึ่ง หันกลับมาอีกด้านหนึ่ง มาลงระหว่างหลัก โซ่หนึ่ง แล้วก็กลับมา ทำอีกหนึ่งหลัก อ่ะคราวนี้นะคะมาดูลักษณะงานที่ได้ เห็นไหมว่าลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ เราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราจะถักจนถึงจุดสุดที่เราทำเครื่องหมายไว้นะคะแล้วเราก็ตัดสั้นได้ งานที่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ นะคะงานที่เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมว่ามันเชื่อมสองด้านเข้าติดกันละ โดยใช้อีกหนึ่งลายในการเชื่อม ลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้ทั้งสองด้านนะคะอันนี้คือช่วงบ่า ช่วงบ่ากับช่วงคอ อ่ะ ดูในรูปที่ครูวาด นะคะ เนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นช่วงนี้ นะคะที่ขึ้นมาหน่อยนี่ก็เป็นช่วงคอ อย่างที่เห็นนี้ อ่ะนะคะก็เป็นอันเรียบร้อย อันนี้คือลักษณะของงานเมื่อเราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะอันนี้จะเป็นช่วงคอคอเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้ถ้าใครจะหยุดอยู่ที่คอเดิมๆคือพอใจตรงนี้แล้วนะคะก็สามารถที่จะหยุดได้นะคะสมมติว่าใครอยากจะต่อคอขึ้นไปอีกก็คือทำให้มันแคบเข้าเราก็สามารถทำได้นะคะ สำหรับต้นแบบนะคะครูได้ทำให้คอแคบเข้าอีกนิดนึงโดยวิธีการถักโซ่ นะคะ อันนี้ครูใช้วิธีการถักโซ่สอง อ่ะครูก็ถักโซ่สองลงไป แล้วทำให้อ่ะเราก็ดูนะคะว่าเราอยากได้คอแคบเท่าไหร่ ลักษณะของงานเมื่อเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เอ่อการทำให้คอแคบเข้าเนี่ยมันมีหลายวิธีนะคะ อันนี้เป็นวิธีง่ายที่สุดก็คือการถักโซ่นะคะครูใช้โซ่สอง อันนี้ดูน้ำหนักมือของแต่ละคนด้วยนะคะดูน้ำหนักมือดูความชอบเนาะ หลังจากที่เราเก็บคอเรียบร้อยแล้วครูก็มาต่อด้านข้าง ต่อความยาวของด้านข้างก็คือทำให้มันเป็นวงกลมเห็นไหม ครูต่อความยาวของด้านข้างออกมา สองแถว อันนี้ก็แล้วแต่ชอบอีกละนะคะว่าใครชอบความยาวเท่าไหร่ความยาวของแต่ละคนเท่าไหร่ อ่าคราวนี้มาดูอีกมาดูอีกตอนหนึ่งมาดูอีก อ่าอันนี้มันจะอยู่ใต้วงแขนนะคะอันนี้มันก็จะเป็นช่วงหนึ่งที่อยู่ใต้วงแขน ถ้าใครจะปล่อยแบบนี้นะคะปล่อยให้มันเป็นปีกนกแบบนี้โดยที่ โดยที่เราไม่รวบก็ได้ นะคะอันนี้มันยังแยกกันอยู่ ถ้าเรา จะปล่อยให้มันแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าเราจะเชื่อมโดย โดย วิธีนี้ คือถ้าเราจะเชื่อมโดยวิธีนี้เราก็ทำเหมือนกันเลยนะคะจากตรงนี้ที่มันอยู่ช่วงบ่ามันก็จะมาอยู่ช่วง ใต้รักแร้ตรงนี้ นะคะ อ่าเราจะเชื่อมเหมือนกันเลยคือเราถักมาข้างหนึ่งก่อนแล้วเราก็มาเชื่อม อีกด้านหนึ่งเหมือนวิธีนี้ เหมือนกันนะคะหรือว่าถ้าสมมติว่าใครจะไม่เชื่อมก็ได้จะปล่อยอย่างนี้ก็ได้ นะคะก็ก็มันก็จะเป็นปีกค้างคาว ใหญ่ๆอ่ะคราวนี้คราวนี้ ถ้าสมมติว่าใครไม่เอาแบบนี้ ถ้าวิธีการเชื่อมตรงแขนตรงนี้นะคะถ้าวิธีการเชื่อมตรงนี้ เออไม่ชอบ เราก็สามารถที่จะ ถักดอกเนี่ย ถักดอกซึ่งเหมือนตัวเสื้อเนี่ยเพิ่มไปอีกหนึ่งหรือแถวอ่าหนึ่งแถวหรือสองแถวดอกก็ได้นะคะ นึกออกไหมนึกออกไหม ถ้าใครไม่ชอบเป็นแบบนี้สามารถที่จะทำเป็นดอกแล้วมา เอ่อเพิ่มแถวดอกตรงคอนะคะเหมือนเหมือนหลายๆตัวที่ครูเคยเคยสอนไปแล้ว นะคะลักษณะงานของตรงคอนี้มันก็จะเป็นดอกเดียวกับตัวเสื้อ นะคะแต่สำหรับตัวนี้ครูอยากได้ลายโปร่งๆตรงช่วง แขนตรงนี้ครูก็เลยทำแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับเสื้ออีกหนึ่งตัวในการแปลงแบบเนาะ ตัวแรกจะเป็นคอแหลมนะคะที่ครูได้ลงไปแล้ว ถักง่ายๆต่อง่ายๆเหมือนกันแล้วครูก็นำไอ้ดอกเดิมเนี่ยมาแปลงเป็นเสื้อ ปีกค้างคาว แขนค้างคาวเงี้ยแขนใหญ่ๆเงี้ยใส่สบายๆแล้วก็ตรงนี้ครูก็ทำเป็นโล่งๆนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับเสื้ออีกหนึ่งแบบนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วเจอกันวิดีโอถัดไปนะ